นี่ก็เป็นผลงานของ Translate ไทยๆนะครับ เกมที่ผมเล่นก็คือเกมซ่อนหาสยองขวัญ ใครที่อยากเล่นผลงาน Translate ไทยๆ เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้นะครับ ดีมากเลย แถมไม่เล่นฟรีด้วย ภาษาไทยฟรีนะ นี่ที่ผมเล่นค้างไว้ก็เมื่อวานนะ เมื่อวานผมเล่นไว้นิดหน่อย ค้างอยู่ที่ตีหนึ่ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายชื่อโชตะคุง เป็นเด็กที่ขี้ขลาดมาก แล้ววันหนึ่งเพื่อนของเขาก็พูดขึ้นว่า เฮ้ย โชตะลองเข้าไปที่โรงเรียนร้างตรงนั้นตอนกลางคืนดูสิ เพราะนายอ่ะเป็นพวกขี้ขลาดไง นายต้องกล้ามากกว่านี้ เออแต่ฉันฉันกลัวนะ ถ้านายไม่เข้าไป ฉันจะไม่เล่นกับนายนะ ฉันไม่อยากเล่นกับไอ้พวกขี้ขลาด แล้วโชตาคุงก็มาที่โรงเรียนร้างคนเดียวในตอนกลางคืนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ น่าเศร้านะแบบเพื่อนไม่เล่นด้วย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ฉันต้องไม่มีใครอยู่แล้วสิ มีอะไรน่ากลัวหรอ แต่ฉันต้องรีบคว้าหลักฐานไว้ เพื่อเป็นหลักฐานให้ว่าฉันมาที่นี่แล้ว เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย นี่มันกกนนี่หว่า เอ๊ะ อะไรอะ มีอะไรบางอย่างกำลังมาหาฉัน ตาก็รีบไปแอบทันที สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาก็คือ ผีเสื้อแดง พร้อมกับถือกรรไกรด้วย ไปไปหรือยังเนี่ย ฉันต้องรีบไปจากที่นี่แล้ว สวัสดีจ้า อ่า นั่นใครอ่ะ ฉันเหรอ อานาโกะไง เธอไม่ลองมาเล่นเกมกับฉันสักเกมล่ะ ถ้าเธอเล่นไล่จากกับเพื่อนของฉันได้จนถึงหกโมงเช้า ฉันก็จะปล่อยเธอไป ไล่จับเหรอ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าฉันโดนจับได้ โอ้โหอยากรู้จริงๆเหรอเธอ อานาโกะจังก็สาธิตตัวอย่างให้ดูไว้ว่า นี่ถ้าเล่นแพ้เป็นแบบนี้นะ นี่แน่ นี่แน่ โดนทำโทษ เกมก็บอกกดชิปเพื่อวิ่ง กด Enter เพื่อของ เนี่ย นี่เบื้องต้นเขาที่เขาบอก อะไรมานี่แหละ ง่ายๆเกมผมว่า gameplay เล่นง่ายนะ แต่เจอผีอะยาก ไม่รู้จะรับมือไงบ้าง ตอนนี้คือผมเจอผียังไม่ครบเลย อยากจะเจอให้มันครบๆอ่ะได้รู้ว่าเกมมันเป็นไงต่อ ผมไม่เน้นเสพฉาก ซี จี นะ ผมเน้นเพื่อให้มันเล่นจบๆมันเร็วๆอ่ะ ผมไม่ค่อยอินกับภาพพิกเซลเท่าไหร่ อย่านะ ได้ยินนะเมื่อกี้ เธอจะมาสองห่อใส่ไข่กับฉันไม่ได้นะ ฉันไม่อยากเสียพรหมจรรย์ รู้สึกว่าหลอดวิ่งมันหมดเร็วนะ ว่าผมเดินช้าๆดีกว่า เกมกว่าจะตีหนึ่งตีสองนานมาก อะไรเนี่ยผีรูปภาพเหรอ จักเอ๋ ผมว่าผมรีบวิ่งฝ่าไปแล้วก็หาที่แอบด้วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชิบหาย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 แล้ว ไม่น่าเล่นเลย เสียน้ำยาฟรีเลย ไม่น่าไป ไปหยอกเล่นรูปภาพเลย เฮ้ย อยู่นี่ ทำอะไร จักเอ๋เอ้ยชักเอ๋จักเอ๋แอบแล้วนะ หาไม่เจอดีโธ่วิ่งช้าเธอ ไปดีกว่า ไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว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 แล้ว แน่ ลงไปล่างเลย นิสัยไม่ดีนะเธอ แอบจุกฉันหรือ มีของมีของนี่ ไม่มีอะไรหรอกให้เรามาเก็บเฉยเลย ผมอาจพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะครับคือผมยังไม่กินข้าวเช้าเลยไอ้นี้ก็ประมาณตีสิบเอ็ดใกล้เที่ยงแล้ว รู้สึกหิวหิวข้าวไงก็ไม่รู้ อืมใกล้จะตีสองแล้วเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ย ดีนะ จับทางไม่ถูกวิ่งชนได้นี่บอกเลย เรียบร้อย จับไม่ได้หรอก จะตีสองแล้วเว้ย เร็วจะกินจะไปกินข้าว อย่าให้มันจบเกมเร็วๆหิวข้าว พอยังวะเป็นชิบหายแล้ว อืมช่างมันแพ้แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอก แพ้เป็นครู เออลืมไปเกิดไปฉายบ่อยๆก็ได้เดี๋ยวมันจะเจอผีนั่นน่ะ เยี่ยม เขาเรียกผีอะไรวะผี อ่าผีที่เป็นเงาอ่ะ น่ากลัวนะผีเงาดูไม่ออกเลยนะเวลามันมา มืดมาก เฮ้ย ตีสองโอ้ จะมีผีตัวไหนโผล่มาวะ เฮ้ย ตกใจมาปิดปิดตรงนี้ไม่ได้นะ อืม ลงดีกว่า ไอ้ผีตำรวจนี่มันกวนใจนะ เจอทีนี่แบบลำบากลำบนเหมือนกันนะบอกเลยการจับเวลาดีกว่า เฮ้ย ตกใจหมดไอ้เจ็ดแม่ เฮียตกใจจริงนะผมไม่ได้โกหกอ่ะเอ้ยไอ้เชี่ยโอ้ยทั้งลูกปั้นทั้งแม่งทั้งผีเปรต โอ้ย สลับแล้วโอเค เฮ้ยอืม <laughs> ตกใจหมด ไปวิ่งได้ โชตะคุงแบบ หน้าเหงาออกมาแล้ว ไม่จบสักทีโชตะบอกกูเหนื่อย ไม่เจอฐานไฟฉายเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเอานายคาอยู่เวลาไปไหนอ่ะ อ๋อนี่นี่ หลงหลงหลงขอโทษขอโทษผมหลง ครับผมไปต่อ นาฬิกาหยุดเวลาอีกแล้ว อยากได้ฐาน ฐานไฟฉาย ยี่ห้ออะไรก็ได้พานาโซนิกก็ได้เอาสักอย่างเถอะเออได้แล้วขอบคุณครับ หยิบนาฬิกาหยุดเวลาต่อ เยี่ยม รับกันอืมอย่าอย่าอย่า ตกใจหมด ก็ปล่อยให้มันหายไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยออกไปข้างนอกแม่งว่าเดี๋ยวมันไปเจอกับผีเปรตอีกแย่เลย หายเร็วๆไป ไปเร็ว ไม่อยากเจอ ยังก็ปิดปิดปิดอยู่นั่นแหละ เออเยี่ยม ไปชิบหายมาแล้ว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  จ๊ะเอ๋เธอ เธอจะแอบสมโหใส่ไข่กับฉันไม่ได้ อย่าทำแบบนี้ พูดมากเว้ยเพราะเมื่อยหลัง <laughs> เบอร์หมดแล้วเนี่ย เอาอีกแล้วผีลูกภาพ ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยเอ้ยไม่น่าเลยผม เฮ้ยนากาอยู่เวลาสองอันเลย บาดโถผี ผีตำรวจอย่ามาฝังผมผมจะไปต่อ อืมตำรวจเอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแปลกๆ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ปะ เฮ้ยใช่เลย โอเคจะได้วิ่งจุกถูกเฮ้ยชิบหายแล้ว การหยุดเวลาเยี่ยม ได้ใช้สักทีป่ะเถอะเอ้ย เยี่ยมมากเรานี่มันจีเนียสจริง เฮ้ย เปรต ไอ้แม่เอ้ย เปรตมา เจอไหมเจอไหม ทันไหม ไอ้ชิป นึกว่าจะทัน ไป ช่างมัน แพ้ก็แพ้เป็นไร แพ้เป็นพระ ชนะเป็นครู เออไม่ใช่แพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร เลย เฮ้ย ทำไมมีนาฬิกาอยู่เวลาแล้วไม่ใช้เมื่อกี้ อย่างเหวอเลยผม ต้องรีบหาน้ำยาเพิ่มเลือดไอ้เพิ่มหัวใจก่อน ไปดิ เออ คนเขารีบรีบ มาแล้วเดี๋ยว เร็ว ฉันเบื่อตำรวจ เฮ้ย ผมได้ยินเหมือนผีนั้นมา อยู่ไหนวะ เฮ้ย อ๋อ ลืมลืมลืมขอโทษ ขอโทษ ตำรวจมาเมื่อกี้แล้วผมไปเผลอกดเดินเลย ตีสามแล้วครับ ตีสามแล้ว เฮ้ย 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 เหี้ยผีกองกอย เหี้ยแหม่ ไปเลย เจอกู เปิดไฟฉายดักไว้ด้วยแม่งเดี๋ยวเจอผีลูกปั้น เฮ้ย ไม่เคยเจอผีนี้เลย เอฟ สอง อะ คือไงอะ อย่า อย่าไปตามมันเหรอ ผมไม่เข้าใจเลย คืออะไรวะ คือไง พอเรามีผ้ายันแล้ว เราไม่โดนมันจับเหรอ ไม่เข้าใจวะ งงไง อยากได้น้ำยา ขอเถอะ ได้ผ้ายันอีกแล้ว ไม่เอา ไปในฉายโถ ไอ้เหี้ย ไอ้เออดีว่ะ ได้หลอกๆ ผมจะได้ไปกินข้าว <laughs> งั้นก็ปิดคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็ขอไปกินข้าวดีกว่า วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ